ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาวัด ท่าเกษมครับ ก็อยู่ใกล้ๆเกือบจะถึงสวรรคโลกอยู่แล้วครับ ก็อยู่ในเขต อำเภอสวรรคโลกมั้ง วัดนี้ก็มีชื่อเสียงฮะ วัดก็สวยฮะ เดี๋ยวดูฮะ ศาลา ทำไว้ ข้างหน้าฮะ ไว้รับแขก สวยจริงๆเลยครับ ก็กำลังทำวิหารหรืออะไรสักอย่างใกล้ๆกันฮะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายเพราะว่ายังมีช่าง ส่วนศาลาหลังนี้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ห้อยระฆังไว้ ข้างๆ นี่ก็เป็นทางที่เข้าเข้าวัดมาครับ จะมีต้นโพต้นใหญ่ฮะ ร่มรื่นครับวัดนี้ฮะ ร่มเย็น อันนี้ก็ <laughs> หมา มาต้อนรับครับน้องหมา อันนี้น้องไก่แจ้ครับ ตัวเตี้ยๆเล็กๆครับ ส่งเสียงดีจริงๆ นี่ก็จะเป็นต้นสาระครับ ต้นใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ครับ ก็ว่ากัน สิบปีขึ้นนะสิบปีกว่าเลยครับ สูงครับ ผมก็จะค่อยๆแพนกล้องขึ้นไป แต่พอเราแพนกล้องไปสูงๆแล้ว <laughs> ปรากฏว่าแสงมันมืดหรือยังไงไม่รู้ฮะ ก็เลยต้อง แพนกล้องลงมา เพราะว่ามันคล้ายๆมืดกล้องมันมืด ที่ผมก็พยายามซูมให้ดู ว่าดอก ดอกสาลาเขาสวยนี่ก็เป็น ป้ายสมเด็จพระสังฆราชสกล ปริ นายก เคยมาปลูกต้นสาลาไว้ ผมก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงฮะ สกล มหาปรินายก ท่านปลูกเอาไว้นะนานแล้วฮะ เนี่ยครับ ก็เลยมีป้ายขึ้นเอ่อ นี่ก็เป็น เป็นโบสถ์ครับเป็นโบสถ์ สวยมากฮะเสา ลวดลายเสานี่ไม่ธรรมดาฮะ วัดนี้เขาก็เด่นทางด้านพระร่วงลางปืดพระร่วงลางปืดแล้วก็ มีพระพิฆเนศอยู่ข้างในฮะผมไม่ได้เดินเข้าไปฮะเพราะว่า ห่วงความปลอดภัยเห็นหมาเต็มไปหมดฮะผมก็ไม่ใช่คนในพื้นที่นะ สวยครับ มองอะไรก็ดูดีไปหมดฮะ พยายามจะถ่ายขึ้นไปสูงๆพอ เรา หงายกล้องขึ้นไปมันจะมืดๆฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ นี่ก็พยายามเดินหา สิ่งต่างๆที่อยู่ในวัดนะฮะ แต่ว่าไม่ไม่เข้าไปลึกฮะ ก็ติดใจน้องไก่ฮะเดินหาน้องไก่อยู่เอ๊ะน้องไก่แจ้ไปไหนนะ นี่เป็นประตูเข้ามาด้านในแล้วถัดออกไปด้านนอก ด้านหน้าวัดก็จะติดถนนซุปเปอร์ไฮเวย์อย่างดี
เก็บฟักไปไว้ข้างทางจะได้มีหลักฐาน
ไม่รู้ใครทำฟักหล่น
เออเก็บไว้ข้างทางก็แหละ เออแหละ
ก็ลองล้างไม้ล้างมือเตรียมเดินทางต่อเพราะว่า
โน่นคือวัดที่เราผ่านมาเมื่อกี้ครับ และนี่ก็คือสภาพแม่น้ำยมครับ ค่อนข้างจะแห้ง
ขันอีกสักทีสิลูก ติดใจเสียงขันเขาครับ ตัวเล็กๆน่ารักเชียวครับตัวนี้ ไก่แจ้ โอ้โห พลังเสียง อือหือ ใช้ได้ ใช้ได้ เขาก็เริ่มจะตื่นแล้ว เขาเริ่มจะตื่นแล้ว สวยงามมากฮะ นี่ตัวผู้นะครับ ไม่ตีกันด้วย ตัวผู้อยู่ใกล้กัน ตัวเมียสองตัว ตัวดำตัว ตัวขาวตัว เริ่มตื่น ตอนนี้เขาเริ่มตื่น เพราะว่าเราเข้า ผมเข้าไปใกล้เกิน อ่า <laughs> ขันคู่ว่ะ <laughs> นี่ก็เป็นสิ่งที่ สิ่งอยู่หน้าวัดเลย
ถ่ายมันเต็มตัวดิพ่อเออ
เขาปั้นสวยฮะ ก็เลย
ถ่ายแทนหน้าคนด้วย
เอามาฝากกัน
ไปหัน หันให้มันเห็นหน้า เออเอียงเออน่ะ เห็นหน้าเห็นไหมเออแล้วสวยๆ เออเต็มตัวมาก เอาเอาทั้งตัวพวกมีบังเนี่ย ข้างในวัดไม่ไหวสวยเลย ดูคนอื่นก่อน